สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เขามาติดตามรับชมแนวทางจ้าสวัสดีทั้ง FC ใหม่ FC เก่าด้วยเนาะจ้าขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการกดไลค์กดคอมเมนต์ขอบคุณทุกๆกำลังใจเนาะจ้าที่เขามารับชมแนวทางและก็มาเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยเนาะขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสำหรับกำลังใจ จากพี่น้อง FC เนาะจ้ากลับมาพบกับแนวทางหวยฮานอยสูตรมัดรวมจ้ามัดรวมวันที่19เดือน3มื้อนี้ก็มาพบกับแนวทางของแอดจอยคือเก่าแล้วก็ตามเคยเนาะจ้าวันที่19มื้อนี้คือวันอังคารจ้าสำหรับผลมัดรวมของมื้อวานจ้าวันที่18วันจันทร์ สำหรับวันจันทร์นี่แนวทางของเฮามัดฮานอยมัดรวมให้เด่นไปที่6กับ3วิ่งรูดจ้า สำหรับโพน้อยเฉพาะกิจจาก892พลาดไปจ้า2ตัวล่างเฉพาะกิจ6 76เนาะ76มื้อนี้ข้ามเลขพี่น้องไปจะจับให้68มา76เข้าเด่น6วิ่งรูด6สำหรับรอบเฉพาะกิจเด้อจ้าเด้อ สำหรับรอบพิเศษ682ล่าง05พลาดไปจ้าเด่น6วิ่งรูด6ของเฮามาลักลอยเนาะ68ลักลอยจ้า สำหรับ รอบปกติ723สำหรับ23กะจับเลขพี่น้องไว้ให้34มา23โอ้โหจับให้เดินหน้ามาย้อนหลังจากเขาเด่น3วิ่งรูด3จากสำหรับรอบปกติบน2ตัวล่างรอบปกติ13 13จับกูพลาดไปอีกแล้วจะสุดกันก็มี14มา13สุดเด่นของเฮากับเขาเด่น3วิ่งรูด3โอ้โห รอบปกติเด่น3วิ่งรูด3นี่คือเด่นบนล่างแอดจอยจับกูบอกเขาจักกระโตค่ะหนังเหนียวแท้มือนี่ สำหรับรอบ VIP จ้า052ล่าง85พลาดไปเนาะสำหรับรอบ VIP สุด3ตัวของเฮาก็พลาดไปจ้า สำหรับฮานอยมัดรวมของมือวานก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง FC หลายๆเนาะจ้าแนวทางของเฮามาแค่เลขเด่นเนาะจ้าเลขเด่นวิ่งรูดเด่น6วิ่งรูด6รอบเฉพาะกิจ เด่น3วิ่งรูด3ก็คือรอบปกติเนาะจ้าบนล่างค่ะ พลาดไปอีกสายเจาะของเฮาเนาะจ้ามื้อนี้ฝากตามต่อละกันจ้าสำหรับฮานอยมัดรวมของวันที่19จ้า มื้อนี้แอดจอยให้ไปที่เด่น43วิ่งรูดจ้าสำหรับมัดรวม จับคู่เด่น4วิ่งรูด4มี47 40 41 41ตามด้วย48เด่น3มีรูด3จับคู่34 36 30 38สำหรับ กันจ้า กันแอดจอยจำหายไปที่54 53 51 50สำหรับสายเบิ้ลจากกันเบิ้ล55 3ตัวจ้าโอ้โหแนวทางฮานอยซัวนี่ก็ถือว่าออกบ่ค่อยมาตามสูตรเนาะติดเบิ้ล2วัน3วัน เบิ้ลบ่มาเลยเนาะ สำหรับ3ตัวเขาจะไปที่348 353 430 436นี่คือ3ตัวบนจ้าตัวเด่นตัวเน้นจ้า ขอเน้นไป436สำหรับสุด3ตัวแล้วก็353เลขหามจ้า กันขอเน้นไปที่51 50 36 30 41 47สำหรับ5น้อยมัดรวมนี่ก็คือ4น้อยจะเฉพาะกิจถึง VIP เนาะจ้ะหรือว่ามักอยู่ในรอบใดก็ลองนำไปเปรียบเทียบอีกที่หนึ่งได้จ้ามักตัวใดชอบตัวใดลองนำ ไปเปรียบเทียบดูอีกที่หนึ่งละกันเนาะจ้ะเผื่อมีตัวมักเผื่อมีตัวชอบละก็จังคอยตามเนาะถ้าบ่มีตัวมักถ้าบ่มีตัวชอบก็สามารถปล่อยผ่านได้เนาะจ้ะแนวทางก็มีเข้ามีหลุดเนาะจ้ะผิดพลาดประการใดแอดจอยก็กราบขอโทษขออภัยพี่น้อง FC หลายๆเนาะจ้ะมื้อนี้ก็ขอให้มาปังๆขอให้มาตัวเน้นตัวจอละกันจ้าขอให้พี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านที่เขามาติดตามรับชมแนวทางกับแอดจอยโชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้ามื้อนี้ก็ขอให้ปังๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านจ้าสำหรับคลิปนี้แอดจอยขอตัวลาไปก่อนขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า